หลังจากที่เราไหว้พระขอพรนะคะ จากหลวงพ่อดำเสร็จแล้ว ก็มาเดินชมตลาดค่ะ อยู่ตรงนี้มีร้านขายอาหารเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำตรงหลังคาสีส้มๆนะคะ ก็จะมี สวัสดีค่ะ อันนี้คือร้านกาแฟโบราณแบบบ้านๆนะคะ
ใช่จ้า
อยู่ที่ วัดหลวงพ่อดำ
วิหารหลวงพ่อดำ
ที่วัดหลวงพ่อดำใช่ไหมคะ
ตรงนี้จะเป็นวิหารนะคะถ้าวัดจะเป็นวัดช่อง
อ๋อถ้าวัดนี่คือวัดช่องแสมสารใช่ไหมคะ
ตรงนี้คือวิหาร ใช่ค่ะ วัดช่องจะอยู่ทางนู้นอันนี้คือวิหารไม่ไม่ใช่วัด
อ๋อตรงนี้คือ วิหารหลวงพ่อดำ
ใช่ค่ะก็วัดเดียวกันแหละแต่คือตรงนี้จะคือวิหาร
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตรงนี้คือวิหาร
ใช่
เป็นวิหารหลวงพ่อดำ แต่เป็นวัดช่องแสมสารอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ตัววัด
แต่คือว่าจะอยู่ไกลกันนิดนึง
เอ่อ วัด วัดอยู่อีกทางหนึ่งใช่ไหมคะอีกทิศหนึ่ง
ใช่ค่ะ ทำเลดีที่นี่วิวสวยค่ะพี่
อ๋อ จริงๆ คือขึ้นไปไหว้แล้วสวย สวยมากเลยค่ะ
ใช่แต่
อืม ขายที่นี่นานแล้วยังคะ
อ๋อขายได้นานแล้วค่ะจริงๆแม่ขายแหละพอดีเดินไม่ได้มาสองเดือนแล้วก็เลยต้องมาขายแทนเลย
อ๋อ อ๋อ
จริงๆแม่เขาขายมาโหตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย
เหรอคะ
ค่ะสิบสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ รุ่นต่อรุ่นเลยนะเนี่ย
รุ่นต่อรุ่นค่ะเป็น
อ๋อ
มรดกไปเลยอาชีพ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
ใช่ไม่มีเป็นเงินก็มีอาชีพก็ยังดีค่ะพี่ใช่
เนาะใช่ใช่ใช่
ดีกว่าเราไปหาเร่ร่อนตาม
จริงๆ อย่างน้อยเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
เนาะ มีอะไรทำเลี้ยงได้
เอาไว้ทำมาหากินเลี้ยงตัวได้อะ
จริงจริง
ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม รุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้พี่ขอชิมกาแฟโบราณแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะพี่
เอาแบบบ้านๆ
ได้เลย
<laughs> เนี่ยดูวันนี้จะชิมกาแฟโบราณค่ะ
โต๊ะจะเต็มเลยนะคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะ นี่คือวิธีชงค่ะ
ได้เลย
คือกาแฟนี้อ่าต้มไว้แล้วใช่ไหมคะ
ต้มไว้แล้วค่ะเคี่ยวไว้เลยแหละอันนี้มันจะหอม
อ๋อเคี่ยวไว้เลย
ใช่แล้วก็ใส่กระติกเก็บความร้อนเอา
อืม ของพี่ไม่ต้องหวานมากนะคะ เอาหวานพอดีค่ะ
ได้ค่ะ
เห็นไหมคะ
เอาอะไรดีคะ
ใช้นมสดด้วย
ไม่ปั่นหนึ่งแก้วได้ค่ะ
กาแฟไม่ปั่น
พี่เอาเป็นเนสหรือโบราณหรือกาแฟสดดีจ๊ะ อันนี้อันนี้ เนสนะคะได้ค่ะ
<laughs> เห็นไหมคะ วิธีชง รุ่นต่อรุ่นเลยค่ะ ชำนาญมากเลย
ประยุกต์นิดนึงมีตัวตีฟองด้วย
ประยุกต์นิดหน่อย มีมีตัวช่วยใช่ไหมคะ
ตัวช่วยให้เพิ่มความนุ่มขึ้น
อ่า ค่ะ มีน้ำแข็งนะคะ กาแฟโบราณนี่แก้วเท่าไหร่คะ
แก้วละยี่สิบบาทจ้า
แก้วละยี่สิบบาทนะคะ โอ้ยดูน่าทานมาก นี่ค่ะ เยี่ยมเลย ฝา
หิ้วให้จ้า
อืมมีมีหูหิ้วให้ด้วย นี่มีหิ้วแบบนี้ด้วยนะคะ
ได้แล้วค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
หลอดหยิบทางนี้ได้เลยนะจ๊ะ
จ้ะ นี่หลอดหยิบได้เลยค่ะหยิบเองนะคะ
หลอดเองเลย
กาแฟโบราณแบบบ้านๆนะคะ
นี่เป็นเนสนะ
อยู่ที่ เจดีย์ หลวงพ่อดำนะคะ ที่แสมสารค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะนะคะชิมนี่ค่ะ นี่กาแฟโบราณแบบบ้านๆนะคะร้านนี้ค่ะ คนชงก็น่ารักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวชิมกาแฟกันค่ะ หลังจากเราซื้อกาแฟโบราณแล้วนะคะ มาชิมก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรีค่ะนี่นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรี มาทานค่ะ เอาธรรมดานะคะธรรมดาห้าสิบบาทพิเศษหกสิบมีข้าวต้มปลาอินทรีด้วยนะคะ ห้าสิบบาท <laughs> เดี๋ยววันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรีค่ะ เอา เอาเส้นหมี่เหลืองนะคะ ถ้าพิเศษนี้ต่างกันกับธรรมดายังไงคะ
พิเศษก็สองก้อน
อ๋อพิเศษสองก้อนเอาเยอะไปค่ะถ้างั้นเอาก้อนเดียวเอาธรรมดาค่ะ ถ้าหมี่เหลืองนี่คือพิเศษสองก้อนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเยอะไปหน่อยเราเราเอาก้อนเดียวค่ะ
ไม่เปิดฝามันกินน้ำได้
เขามีหม้อที่ลวกอยู่ด้านโน้นนะคะ เมื่อกี้เห็นน้องที่ร้านกาแฟบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวอร่อยร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรีน้ำซุปอร่อยด้วย นี่นะคะขายมานานแล้วยังคะอยู่นี่
เดือนห้าเดือนแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่งมาขาย ขายดีขายดีนะคะ โอ้ดู พริกน้ำส้มขวดใหญ่ นี่ถ้าใครสั่งเส้นมาม่าก็มีด้วยนะคะ มีจ่าย นี่สแกนจ่ายก็ได้นะคะพร้อมเพย์ ปลาอินทรี ลวกไว้ละ ต่อก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะอันนี้เสร็จแล้วอันนี้คือหมี่เหลืองน้ำ เล็กอ่ะเดี๋ยว
ร้อนหน่อยนะคะ
ร้อนไหม
ร้อน
อ๋ออ๋อต้องยกสองมือมามามาโอเคเดี๋ยวปรุงสักหน่อยเนาะ
ช้อนส้อมอยู่ด้านใน
จ้ะ ได้แล้ว
ชีสมายองเนสมะเขือ
ตรงนี้ค่ะ นี่เขามีอุ้ยขอบคุณครับ <laughs> นู่นมีตะเกียบมีช้อนเครื่องปรุงอยู่ฝั่งนี้ นะ ช้อนนี่ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องชิมดูก่อนว่าจะเติมอะไรเนาะ มาชิมกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรีนะคะ ร้านอยู่ที่ วิหารหลวงพ่อดำที่แสมสารนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิม กาแฟโบราณนะคะเป็นกาแฟเย็นค่ะที่ซื้อมาจากร้านกาแฟโบราณบ้านๆนะคะ ยี่สิบบาทค่ะแก้วนี้ <laughs> ยี่สิบบาทไม่แพงค่ะ เราสั่งหวานพอดีนะคะไม่หวานมาก ชื่นใจค่ะ มันๆหน่อยคือไม่หวานมาก กาแฟก็อร่อยนะ นั่นแหละค่ะร้านร้านนั้น ร้านเหลืองนะคะ อืม เดี๋ยวมาชิมก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรี เราสั่งเส้นเส้นหมี่ <laughs> เส้นหมี่เหลือง <laughs> แต่น้ำซุปอร่อยชิมละน้ำซุปหวานอร่อย แต่คนแถวนี้กินหวานเนาะ ใช่ค่ะ เออ คนสัตหีบด้วยแหละที่ว่าคนบางเสร่อย่างเงี้ยกินหวานค่ะอาหารก็ออกหวานหวาน แต่ว่าเนี่ยคือไม่ปรุงเลยนะคะอันเนี้ย <laughs> น้ำซุปเขาหวานมากอร่อย นะคะไม่ได้ปรุงเลย เราสั่งแบบธรรมดา บะหมี่ก้อนเดียวค่ะ เอ่อห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวชิมอร่อยไหม อร่อยแล้วค่ะ อร่อยละ เดี๋ยวไหนปลาอินทรี เนื้อปลาอินทรี นะคะเดี๋ยวชิมดูสดไหม <laughs> ดู สดค่ะปลาเขาก็สดนะ ปลาอินทรีสดๆเลยค่ะ เนื้อหวานนะคะ อร่อย ดูเส้นหมี่ที่ว่าเขา ลวก ได้ดีไหม อืม เส้นหมี่ก็ลวกดีค่ะไม่แข็ง นะคะ อย่าลืมนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจแวะมาสักการะหลวงพ่อดำที่เจดีย์หลวงพ่อดำที่แสมสารนะคะ หลังจากที่ไหว้พระขอพรไหว้หลวงพ่อดำเสร็จนะคะ ก็มาเดินอุดหนุนร้านอาหารร้านเครื่องดื่มที่อยู่แถวนี้ค่ะ แล้วก็มีขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะเสี่ยงโชค <laughs> เยอะนะคะอย่าลืมค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะจากผลบุญที่ทำในวันนี้ค่ะ นะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ